สวัสดีครับผม อยู่กับช่องลูกอีสานคนบันเจียครับพี่น้อง นี่แหละครับข้างหน้าผมนี่เป็นคอกตั๊กแตนครับ ประมาณจักขีดเนาะ ใส่เจ็ดแปดขีดนี่แหละครับผม แต่ว่ามัน มันฟักบ่บ่เบิดครับผม มันถูกช่วงฝนตกรัวๆครับ ประมาณอาทิตย์หนึ่ง มันก็เลยเหลือบ่หลายครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งครับ คอกนี้ ความกว้างความยาวก็สอง เฮ้ยสามคูณสี่ครับผม ประมาณสามคูณสี่ นะมาเบิ่งครับผม นี่เพิ่งให้อาหารไปเมื่อกี้นี่ครับ นี่แหละครับ บ่แม่นน้อยนะครับผม โอ้อยู่ข้างบนก็มีครับ มีเบิดคูหม่องครับตอนนี้ นี่เพิ่งเติมอาหารไปสักพักหนึ่งครับ จริงๆแล้ว มันต้องได้หลายกว่านี้ครับ เพราะว่ามันถูกฝน มันถูกช่วงฝนพอดีครับ ก็ได้เหลือ นี่แหละครับ เหลือซ้ำนี่ล่ะ ถือว่าหลายอยู่ครับ ตั๊กแตนก็บางตัวก็ใหญ่แหละครับ เพราะว่ามีหลายรุ่นอยู่นี่ อยู่ในคอกเดียวครับ ตัวมีปีกแล้วก็มีครับ <laughs> มีปีกแล้ว การเลี้ยงก็นี่นี่แหละครับ อย่างที่เห็นเลย เป็นหญ้าเนเปียครับ ถ้าจะให้ดีก็หญ้า หวานอิสราเอลครับผม หญ้าหวานอิสราเอล ไอชุดนี้เป็นไข่จากชุดที่ชุดแรกครับผมที่ซื้อมา ขีดละพัน ก็ เอามาฟัก ไปเอามาไข่ครับผม เอามาไข่เอาเอาเองได้สองกิโลครับ ก็ขายแน่ แบ่งหมู่แน่ครับผม การเลี้ยงก็บ่ยากครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องสนใจสิเลี้ยง มีพื้นที่ครับ มีเวลาแล้วก็ มีหญ้าครับ สำคัญอยู่ที่หญ้านี่แหละครับ เบิ่งมันกินนี่แหละครับ ผมเอาลงมันหั่นนี่ แป๊บเดียวเอง มันลืมเขามากินเลยครับ กินเป็นตาย้านเลยเบิ่งนี่ครับเบิ่งไกลๆกินเป็นตาย้านนี่ดี พูดนะ กินหมดครับบ่สนลูกไผ บ่สนหญ้าไผพร้อม ตอนนี้ก็เป็นเสือกักครับผมกำลังใส่เสือกัก อีกจักหน่อยก็ติดปีกแล้วครับพี่น้อง เขาเจ้าว่าเลี้ยงขีดหนึ่งมันสิได้โตประมาณห้ากิโลครับ โตเป็นนะครับ มันก็ตกกิโลละสี่ร้อยห้าสิบ สี่ร้อยถึงสี่ร้อยห้าสิบนี่แหละครับ แถวๆนี้แหละ ไข่ก็ ตอนนี้ก็ไข่ก็ราคาตกลงมาแล้วครับ แต่ว่าถ้าเลี้ยงแบบบ่คิดหยังมากมายก็เลี้ยงได้ครับผมเลี้ยงไว้กินได้ เหลือๆก็ขายครับ ขายสามร้อยสี่ร้อยก็ก็ได้ครับแต่กี้ ตั้งแต่ แต่กี้ผมไปไล่ตั๊กแตนนะ ไล่มาขายกิโลละร้อยครับ ก็ว่ามันแพงแล้ว คุมื้อนี้เลี้ยงก็ยังกิโลละสี่ห้าร้อยครับ พี่น้องท่านใดที่สนใจนะครับก็สอบถามในคอมเมนต์ได้ครับ เดี๋ยวผมสิให้คำตอบ เรื่องมดเรื่องอันนี้ก็เราก็หาวิธีจัดการเอาครับผม มันบ่เหนือบ่ากว่าแรงดอก แต่ว่าสิเป็นเรื่องหญ้านี่นะครับสำคัญแรง มันกินก็เบิ่งดิครับ ว่ามันกินน้อยๆครับ กินจุมากเลย ส่วนตลาดนะครับ ตลาดก็ถ้าเลี้ยงแรกก็นำหมู่บ้านนะครับผม ขายนำบ้าน รับรองว่าบ่พอขายแน่ๆครับ อย่าฟ้าวคิดไปถึงระดับว่าสิเอาส่งไส ตอนนี้ก็คือเลี้ยงเลี้ยงไว้กินกันครับ ค่อยๆขยายขยับขยายเอาครับผม แล้วที่ว่าเอาเลี้ยงไปแล้วมันสิไปส่งไสผมก็จักสิว่าจั่งใดเนาะครับ เลี้ยงอยู่นี่ก็บ่พอบ่พอขายเลยครับผม เอาส่งนำหมู่บ้าน เขาเจ้ามาเอาผู้ละห้าสิบห้าสิบครับผม ขีดหนึ่ง โตเป็นมัน เอาละครับผม ก็คือที่พอซ้ำนี่แหละครับ ถ้ามาคลิปแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ช่องลูกอีสานคนมันเจียนำด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ